กินได้สามโลกจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าสวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า กะหล่ำดาวผัดกุ้งจ้ะ นี่คือต้มจับฉ่ายจ้ะ คั่วกลิ้งหมูจ้ะ มาเด้อจ้ามากินนำกัน รับรองว่าเผ็ดถึงใจบ่ได้บ่ฮู้ก็คิดว่าเฮาขัวหนูเนาะ <laughs> บ่แม่นเด้อจ้ะ แกงเขียวหวานกุ้งจ้ะ ยำสารพัดที่คิดขึ้นได้จ้ะ เพิ่มเติมด้วยแกงไตปลา ร้อนๆเลยจ้ะ ไม่กินให้สะใจเนาะ เรียบร้อยจ้ะมันอบชีสของเฮากะเสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นตากินบ่จ้ะ เมนูไส้อั่วหมูจ้ะ